เปลี่ยนความเข้าใจใหม่เลยนะ กินไก่หรือว่าน้ำซุปต้มกระดูก ไม่ได้ทำให้เกิดเกาต์โรคเกาต์เนี่ยเกิดจากกรดยูริกไปตกผลึกตามข้อ และเกิดการอักเสบเกิดการปวดขึ้นทำให้เกิดอาการปวดบวมแดงตามข้ออย่างฉับพลัน อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นโรคเกาต์การที่จะบอกว่าคนคนหนึงเป็นโรคเกาต์เนี่ยไม่ใช่จากการเจาะเลือดแล้วพบว่ากรดยูริกสูงนะคะ แต่จะพบได้จากการเจาะน้ำไขข้อ แล้วพบกรดยูริกมันตกผลึกอยู่ในข้อค่ะ ซึ่งข้อที่จะชอบตกผลึกเนี่ยมันจะชอบอยู่ในที่เย็นๆ อย่างเช่น ข้อนิ้วโป้งเท้า หลังเท้า หรือขนาดหลังหูก็ยังเป็นได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารที่ทำให้กรดยูริกในเลือดสูงเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดเกาต์ค่ะ กินไก่ได้กินน้ำซุปได้ไม่ได้ทำให้เป็นเกาต์แต่ว่าคนที่เป็นเกาต์อยู่แล้ว มันจะมีอาหารบางประเภท ที่กระตุ้นให้เกาต์กำเริบขึ้นมาได้ค่ะ อาหาร สาม อันดับแรกที่ทำให้คนเป็นเกาต์มีอาการกำเริบขึ้นมาได้ อันดับแรกก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ โดยเฉพาะเบียร์นี่เลี่ยงนะ อันดับที่ สอง ก็คืออาหารที่มีพิวรีนสูงค่ะอย่างเช่น เครื่องในสัตว์รวมถึงอาหารทะเล โดยเฉพาะหอยทะเลค่ะ มันจะมีพิวรีนแบบสูงมากๆ พวกเนื้อไก่น้ำซุปอะไรพวกเนี้ยถึงมันจะมีพิวรีน แต่ว่ามันก็ต่ำกว่าพวกหอยพวกนี้เยอะมากค่ะ